โปรแกรมซีเกมวันนี้วันที่ 14 พฤษภาคม 66 ดูวอลเลย์บอลสดช่องถ่ายทอดสดซีเกมวันนี้ โปรแกรมซีเกมวันนี้วันที่ 14 พฤษภาคม 66 เช็คโปรแกรมซีเกม 2023 ประจำวันอาทิตย์ที่วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ไฮไลท์ประจำวันที่แฟนๆกีฬาชาวไทยต้องตามลุ้นยังอยู่ที่ การแข่งขันวอลเลย์บอลหญิง รอบชิงชนะเลิศเวลา 19:30 น.รวมถึงกีฬาเทควันโดและยกน้ำหนัก ที่ทัพนักกีฬาไทยมีโอกาสลุ้นเหรียญทอง โปรแกรมกีฬาซีเกมวันอาทิตย์ที่วันที่ 14 พฤษภาคม 2566 ช่องถ่ายทอดสดซีเกมกัมพูชา ซึ่งจะมีการถ่ายทอดสดการแข่งขันผ่านทางช่องทีสปอร์ต 7 ช่อง 5 ทีวี 5 HD ช่อง 9 MCOT หมายเลข 30 NBT 2 HD True ID จะแบ่งการถ่ายทอดสดเป็น 2 ช่วงเวลาช่วงแรกเวลา 9.00 ถึง 12.00 น.และช่วงที่ 2 เวลา 13.00 ถึง 18.00 น.แฟนๆกีฬาชาวไทยตามให้กำลังใจนักกีฬาไทยกันได้ โปรแกรมซีเกม 2023 แบดมินตัน 9 นาฬิกาคู่ผสมคู่ที่ 1 รอบ 16 ทีม 9 นาฬิกาคู่ผสมคู่ที่ 2 รอบ 16 ทีม 9 นาฬิกาชายเดี่ยวคู่ที่ 1 รอบ 16 ทีม 9 นาฬิกาชายเดี่ยวคู่ที่ 2 รอบ 16 ทีม 9 นาฬิกาหญิงเดี่ยวคู่ที่ 1 รอบ 16 ทีม 9 นาฬิกาหญิงเดี่ยวคู่ที่ 2 รอบ 16 ทีม 9 นาฬิกาชายคู่คู่ที่ 1 รอบ 16 ทีม 9 นาฬิกาชายคู่คู่ที่ 2 รอบ 16 ทีม 9 นาฬิกาหญิงคู่คู่ที่ 1 รอบ 16 ทีม 9 นาฬิกาหญิงคู่คู่ที่ 2 รอบ 16 ทีม โปรแกรมซีเกม 2023 วอลเลย์บอล 8:50 น.ทีมชายวอลเลย์บอลชายหาดสายบีรอบแข่งขันแบบพบกันหมด 13:50 น.ทีมหญิงวอลเลย์บอลชายหาดสายบีรอบแข่งขันแบบพบกันหมด 19:30 น.ทีมหญิงรอบชิงชนะเลิศทีมชาติไทยพบเวียดนาม อินโดนีเซีย โปรแกรมซีเกม 2023 บาสเกตบอล 11 นาฬิกาทีมหญิงประเภท 5x5 สาย A คู่ที่ 2 รอบแรกพบฟิลิปปินส์ 17 นาฬิกาทีมชายประเภท 5x5 สาย B คู่ที่ 5 รอบแรกพบอินโดนีเซีย โปรแกรมซีเกม 2023 บิลเลียด 10 นาฬิกาชายสนุกเกอร์รอบรองชนะเลิศ 10 นาฬิกาชายสนุกเกอร์รอบรองชนะเลิศ 14 นาฬิกาชายคู่-9บอลพูลดับเบิลรอบชิงชนะเลิศ 18 นาฬิกาชายสนุกเกอร์รอบชิงชนะเลิศ 18 นาฬิกาชายสนุกเกอร์รอบชิงชนะเลิศ โปรแกรมซีเกม 2023 มวยสากล 16 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนัก 48 กิโลกรัมคู่ที่ 1 รอบชิงชนะเลิศพบอินโดนีเซีย 16 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนัก 60 กิโลกรัมคู่ที่ 3 รอบชิงชนะเลิศพบฟิลิปปินส์ 16 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนัก 67 กิโลกรัมคู่ที่ 4 รอบชิงชนะเลิศพบฟิลิปปินส์ 16 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนัก 80 กิโลกรัมคู่ที่ 5 รอบชิงชนะเลิศพบฟิลิปปินส์ 16 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนัก 69 กิโลกรัมคู่ที่ 8 รอบชิงชนะเลิศพบกัมพูชา โปรแกรมซีเกม 2023 หมากรุกจีน 9 นาฬิกาทีมชายประเภทแรพิดรอบ 1 13 นาฬิกาทีมชายประเภทแรพิดรอบ 2 16 นาฬิกาทีมชายประเภทแรพิดรอบ 3 19 นาฬิกาทีมชายประเภทแรพิดรอบ 4 20 นาฬิกาทีมชายประเภทแรพิดรอบชิงชนะเลิศ โปรแกรมซีเกม 2023 คริกเก็ต 7 นาฬิกาชายประเภท T10 สาย A คู่ที่ 39 รอบแรกพบสิงคโปร์ 14 นาฬิกาชายประเภท T10 15 นาฬิกาหญิงประเภท T10 สาย A คู่ที่ 45 รอบแรกพบสิงคโปร์ โปรแกรมซีเกม 2023 e-สปอร์ต 9 นาฬิกาทีมชาย PUBG Mobile รอบชิงชนะเลิศ โปรแกรมซีเกม 2023 ฟันดาบ 10 นาฬิกาทีมหญิงฟันดาบอีปิกรอบคัดออก 10 นาฬิกาทีมหญิงฟันดาบอีปิกรอบคัดออก 10 นาฬิกาทีมหญิงฟันดาบอีปิกรอบคัดออก 10 นาฬิกาทีมชายฟันดาบเซเบอร์รอบคัดออก 10 นาฬิกาทีมชายฟันดาบเซเบอร์รอบคัดออก 10 นาฬิกาทีมชายฟันดาบเซเบอร์รอบคัดออก 15 นาฬิกาทีมหญิงฟันดาบอีปิกรอบก่อนรองชนะเลิศ 15 นาฬิกาทีมหญิงฟันดาบอีปิกรอบรองชนะเลิศ 15 นาฬิกาทีมหญิงฟันดาบอีปิกรอบชิงชนะเลิศ 15 นาฬิกาทีมชายฟันดาบเซเบอร์รอบก่อนรองชนะเลิศ 15 นาฬิกาทีมชายฟันดาบเซเบอร์รอบรองชนะเลิศ 15 นาฬิกาทีมชายฟันดาบเซเบอร์รอบชิงชนะเลิศ โปรแกรมซีเกม 2023 ว่ายน้ำตีนกบ 9 นาฬิกาชายฟินคู่ 400 เมตรฮีท 1 รอบคัดเลือก 9 นาฬิกาชายผิวน้ำ 200 เมตรฮีท 1 รอบคัดเลือก 9 นาฬิกาชายฟินคู่ 50 เมตรฮีท 1 รอบคัดเลือก 9 นาฬิกาหญิงฟินคู่ 50 เมตรฮีท 1 รอบคัดเลือก 9 นาฬิกาหญิงผิวน้ำ 800 เมตรฮีท 1 รอบคัดเลือก 9 นาฬิกาทีมผสมว่ายผลัดผิวน้ำ 4x50 เมตรฮีท 1 รอบคัดเลือก 18 นาฬิกาชายฟินคู่ 400 เมตรรอบชิงชนะเลิศ 18 นาฬิกาชายผิวน้ำ 200 เมตรรอบชิงชนะเลิศ 18 นาฬิกาหญิงผิวน้ำ 200 เมตรรอบชิงชนะเลิศ 18 นาฬิกาชายฟินคู่ 50 เมตรรอบชิงชนะเลิศ 18 นาฬิกาหญิงฟินคู่ 50 เมตรรอบชิงชนะเลิศ 18 นาฬิกาหญิงผิวน้ำ 800 เมตรรอบชิงชนะเลิศ 18 นาฬิกาทีมผสมว่ายผลัดผิวน้ำ 4x50 เมตรรอบชิงชนะเลิศ โปรแกรมซีเกม 2023 ยิมนาสติก 10 นาฬิกาหญิงประเภทแอโรบิกรอบชิงชนะเลิศ 11 นาฬิกาคู่ผสมประเภทแอโรบิกรอบชิงชนะเลิศ 11 นาฬิกาคู่ผสมประเภทแอโรบิกรอบชิงชนะเลิศ 12 นาฬิกา 30 นาทีกลุ่มประเภทแอโรบิกรอบชิงชนะเลิศ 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 โปรแกรมซีเกม 2023 ฮอกกี้ 16 นาฬิกาทีมชายฮอกกี้กลางแจ้งรอบแข่งขันแบบพบกันหมดพบสิงคโปร์ โปรแกรมซีเกม 2023 เจ็ตสกี 8 นาฬิกา 40 นาทีทีมผสมประเภทสกี้ GP รอบ 2 9 นาฬิกา 30 นาทีทีมผสมประเภท 1,500 สต็อกรอบ 2 11 นาฬิกา 10 นาทีทีมผสมประเภทรันอเบลรอบ 2 13 นาฬิกา 30 นาทีทีมผสมประเภทรันอเบลลิมิเต็ดรอบ 2 14 นาฬิกา 10 นาทีทีมผสมประเภทรันอเบล 1,100 สต็อกรอบ 2 14:50 น.ทีมผสมประเภท Endurance Runabout Open รอบ 2 โปรแกรมซีเกม 2023 ยูโด 13 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนัก 55 กิโลกรัมรอบแรก 13 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนัก 57 กิโลกรัมรอบแรก 13 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนัก 70 กิโลกรัมรอบแรก 15 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนัก 55 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 15 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนัก 57 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 15 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนัก 70 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ โปรแกรมซีเกม 2023 คิกบ็อกซิ่ง 15 นาฬิกาหญิงประเภท low kick รุ่นน้ำหนัก 56 กิโลกรัมรอบแบ่งกลุ่ม 15 นาฬิกาชายประเภท full contact รุ่นน้ำหนัก 67 กิโลกรัมรอบแบ่งกลุ่ม 15 นาฬิกาชายประเภท low kick รุ่นน้ำหนัก 51 กิโลกรัมรอบแบ่งกลุ่ม 15 นาฬิกาชายประเภท low kick รุ่นน้ำหนัก 63.5 กิโลกรัมรอบแบ่งกลุ่ม 15 นาฬิกาชายประเภท K1 รุ่นน้ำหนัก 67 กิโลกรัมรอบแบ่งกลุ่ม 16 นาฬิกา 30 นาทีหญิงประเภทคิกไลท์รุ่นน้ำหนัก 55 กิโลกรัมรอบแบ่งกลุ่ม 16 นาฬิกา 45 นาทีหญิงประเภท light contact รุ่นน้ำหนัก 50 กิโลกรัมรอบรองชนะเลิศ 16 นาฬิกา 45 นาทีชายประเภทคิกไลท์รุ่นน้ำหนัก 63 กิโลกรัมรอบรองชนะเลิศ 16 นาฬิกา 45 นาทีชายประเภทคิกไลท์รุ่นน้ำหนัก 69 กิโลกรัมรอบรองชนะเลิศ 18 นาฬิกาหญิงประเภท full contact รุ่นน้ำหนัก 48 กิโลกรัมรอบรองชนะเลิศ 18 นาฬิกาชายประเภท low kick รุ่นน้ำหนัก 70 กิโลกรัมรอบรองชนะเลิศ 18 นาฬิกาหญิงประเภท K1 รุ่นน้ำหนัก 52 กิโลกรัมรอบรองชนะเลิศ โปรแกรมซีเกม 2023 เทเบิลเทนนิส 10 นาฬิกาชายคู่รอบรองชนะเลิศ 10 นาฬิกาชายคู่รอบรองชนะเลิศ 10 นาฬิกาหญิงคู่รอบรองชนะเลิศ 10 นาฬิกาหญิงคู่รอบรองชนะเลิศ 10 นาฬิกาคู่ผสมรอบรองชนะเลิศ 10 นาฬิกาคู่ผสมรอบรองชนะเลิศ 16 นาฬิกาชายคู่รอบชิงชนะเลิศ 16 นาฬิกาชายคู่รอบชิงชนะเลิศ 16 นาฬิกาหญิงคู่รอบชิงชนะเลิศ 16 นาฬิกาหญิงคู่รอบชิงชนะเลิศ 16 นาฬิกาคู่ผสมรอบชิงชนะเลิศ 16 นาฬิกาคู่ผสมรอบชิงชนะเลิศ 18 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบพบกันหมด 18 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบพบกันหมด 18 นาฬิกาหญิงเดี่ยวรอบพบกันหมด 18 นาฬิกาหญิงเดี่ยวรอบพบกันหมด 20 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบพบกันหมด 20 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบพบกันหมด 20 นาฬิกาหญิงเดี่ยวรอบพบกันหมด 20 นาฬิกาหญิงเดี่ยวรอบพบกันหมด โปรแกรมซีเกม 2023 เทควันโด 9 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 62 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 14 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมรอบแรก 14 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 62 กิโลกรัมรอบแรก 14 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 58 กิโลกรัมรอบแรก 14 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 74 กิโลกรัมรอบแรก 14 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 14 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมรอบก่อนรองชนะเลิศ 14 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 49 กิโลกรัมรอบรองชนะเลิศ 14 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 62 กิโลกรัมรอบก่อนรองชนะเลิศ 14 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 62 กิโลกรัมรอบรองชนะเลิศ 14 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 58 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 14 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 58 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 14 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 58 กิโลกรัมรอบก่อนรองชนะเลิศ 14 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 74 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 14 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนักไม่เกิน 74 กิโลกรัมรอบก่อนรองชนะเลิศ 14 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนักไม้เกิน 74 กิโลกรัมรอบรองชนะเลิศ โปรแกรมซีเกม 2023 เทนนิส 9 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศ 9 นาฬิกาชายเดี่ยวรอบรองชนะเลิศ 9 นาฬิกาหญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศ 9 นาฬิกาหญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศ 9 นาฬิกาชายคู่รอบรองชนะเลิศ 9 นาฬิกาชายคู่รอบรองชนะเลิศ 9 นาฬิกาหญิงคู่รอบรองชนะเลิศ 9 นาฬิกาหญิงคู่รอบรองชนะเลิศ 9 นาฬิกาคู่ผสมรอบรองชนะเลิศ 9 นาฬิกาคู่ผสมรอบรองชนะเลิศ โปรแกรมซีเกม 2023 แข่งเรือพื้นบ้าน 9 นาฬิกาชาย 12 คนอายุไม่เกิน 24 ปี 500 เมตรรอบชิงชนะเลิศ 9 นาฬิกา 45 นาทีชาย 12 คน 500 เมตรรอบชิงชนะเลิศ 10 นาฬิกา 30 นาทีชาย 5 คนอายุไม่เกิน 24 ปี 500 เมตรรอบชิงชนะเลิศ โปรแกรมซีเกม 2023 โปโลน้ำ 10 นาฬิกาทีมชายรอบแข่งขันแบบพบกันหมดพบมาเลเซีย โปรแกรมซีเกม 2023 ยกน้ำหนัก 10 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนัก 55 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 12 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนัก 67 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 14 นาฬิกาหญิงรุ่นน้ำหนัก 59 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 16 นาฬิกาชายรุ่นน้ำหนัก 73 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ โปรแกรมซีเกม 2023 มวยปล้ำ 10 นาฬิกา 30 นาทีชายประเภทกรีโกโรมันรุ่นน้ำหนัก 60 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 10 นาฬิกา 30 นาทีชายประเภทกรีโกโรมันรุ่นน้ำหนัก 63 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 10 นาฬิกา 30 นาทีชายประเภทกรีโกโรมันรุ่นน้ำหนัก 67 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 10 นาฬิกา 30 นาทีชายประเภทกรีโกโรมันรุ่นน้ำหนัก 72 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 10 นาฬิกา 30 นาทีชายประเภทกรีโกโรมันรุ่นน้ำหนัก 77 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 10 นาฬิกา 30 นาทีชายประเภทกรีโกโรมันรุ่นน้ำหนัก 97 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ 10 นาฬิกา 30 นาทีชายประเภทกรีโกโรมันรุ่นน้ำหนัก 130 กิโลกรัมรอบชิงชนะเลิศ โปรแกรมซีเกมวันนี้วันที่ 14 พฤษภาคม 66 รวมทุกช่องถ่ายทอดสดซีเกม T Sport 7 ช่อง 5 ทีวี 5 HD ช่อง 9 MCOT หมายเลข 30 NBT 2 HD GMM 25 วัน 31 อย่างไรก็ตามสามารถรับชมกีฬาชนิดอื่นๆได้ตามช่องทางธรรมชาติดังนี้ BTV Cambodia Peak Sport Cambodia Sport Television CSTV On Sport Plus